โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ผมก็มาแจกแอดออนที่มีชื่อว่า Minecraft Dungeon V2 นะครับ ก็แอดออนนี้มันก็จะเพิ่มของมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่มพวกบอสต่างๆเข้ามาในเกมนะครับ ซึ่งใครที่ชอบแบบพวกมี dungeon หรือบอส อะไรโหดๆก็สามารถดาวน์โหลดแอดออนนี้ได้เลยครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับ แล้วก็ก่อนที่รับชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ถ้ากดแล้วก็ไปดูกันเลย โอเคครับ ก็มาดูอย่างแรกที่เขาทำการเพิ่มเข้ามาครับ ก็คือท่าทางนั่นเองครับ คือท่าทางตัวเราเนี่ยมันก็จะสมจริงยิ่งขึ้นนะครับ ดูนะเห็นไหม คือท่าทางเรามันก็จะแบบมีหันหน้าหันอะไรได้ด้วยนะครับ ดู การยืนก็จะประมาณนี้เลยนะ เนี่ย เห็นไหม ตัวเรามันก็จะหันแบบ หันซ้ายหันขวาอะไรประมาณนี้ฮะ คือมันเท่มากเลยนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะครับ เขาทำการเพิ่มของเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็นี่เลย เดี๋ยวผมก็จะเลื่อนให้ดูนะครับ คือมันเยอะจริงๆนะ นี่แล้วก็จะเป็นไข่นะครับ คือจะเป็นพวก monster ต่างๆครับ ที่เราไม่เคยเห็นนะ เนี่ย แล้วก็พวก monster พวกนี้มันก็เกิดเองตามธรรมชาติด้วยนะครับ คือเกิดเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นพวกดาบนะครับ นี่เขาก็จะเปลี่ยนโมเดลไปด้วยนะ แล้วก็นี่ฮะเลื่อนลงมา ข้างล่างครับ นี่ฮะมันก็จะมีแบบพวกบล็อกนะฮะนี่ บล็อกใหม่นะครับ ประมาณนี้เลยคือบล็อกเยอะมากเลยนะ นี่ครับ คือเยอะจริงๆนะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยมันก็จะมีของแบบนี่ฮะเป็นชุดเกราะ แล้วก็เป็นอาวุธนะครับ อาวุธใหม่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่เยอะมากเลย โอเคเดี๋ยวเราอย่างแรกเดี๋ยวเรามาดูพวกชุดเกราะดีกว่า ชุดเกราะเนี่ยก็มันจะเพิ่มมาเยอะมากนะครับนี่ ก็จะเป็นของแต่ละตัวครับแต่ละ monster คือชุดเกราะก็เท่มากเลยนะ ก็มาดูชุดแรกนะครับ ก็จะเป็นชุดของอะไรอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นชุดของใครนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นชุดหนังสีน้ำตาลนะ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ แต่ว่ามันอาจจะบางนิดนึงนะครับ เพราะว่าผม ใส่ skin ครับ เนี่ยก็ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็น emerald นะครับ เป็นชุด emerald นะครับ นี่ จะเป็นชุดสีเขียวนะครับ นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นชุดอะไรอ่ะ เป็นเหมือนแบบชุดพ่อมดนะฮะ นี่ โอเค ต่อไปฮะก็จะเป็นชุดของฟ็อกนะครับ เฮ้ย เท่นะ นี่ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นชุดเหมือนจะเป็น diamond ปะ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่เป็นชุดของฟอสนะครับ ก็เป็นเหมือนน้ำแข็งป่ะนี่ ประมาณนี้เลยเป็นชุดน้ำแข็ง อันต่อไปฮะก็จะเป็น Hungry Hollow นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันคือชุดอะไรนะครับนี่เป็นชุดสีแดงนะก็สวยอยู่นะ ประมาณนี้เลยแล้วก็ชุดสุดท้ายนะก็จะเป็น Hunter นะครับ ก็จะเป็นชุดหนังนะครับประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูชุดต่อไปนะชุดแรกก็จะเป็นชุด เต่านะครับนี่เป็นชุดเต่าสีเขียวเลยนะ ประมาณนี้เลยก็ออกแบบมาจากเต่านะบนหัวคือจะมีเต่าด้วยดูดิ ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นชุดของอ๋อ เป็นชุดของแมวหรือเปล่าน่าจะเป็นแมวนะ แมวหรือเสือก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะก็จะเป็นชุดของอ๋อเป็น emerald ก็ผมรีวิวไปแล้วต่อไปแบบเป็นของ เป็นของหมาป่านะ นี่ก็ตาข้างนึงเหมือนจะเป็นตาบอดด้วยนะ คือเท่มากเลยอะแต่ละชุด อันนี้ก็จะเป็นชุดสีม่วงนะครับสีม่วงดำ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นชุดของน่าจะเป็นบอสนะ นี่ฮะประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นชุดอะไรอะ แต่ละชุดผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นชุดของอะไรนะครับ นี่อันนี้เป็นสีทองดำครับแล้วก็สุดท้ายน่าจะเป็นของผีนะเป็นชุดผี นี่เลยฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชุดเกราะต่างๆนะครับที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูพวกอาวุธบ้างดีกว่าครับอาวุธก็ผมจะรีวิวคร่าวๆแล้วกันเนาะนี่ฮะ ก็เพิ่มมาเยอะมากเลยนะ แต่ว่าผมก็จะหยิบสุ่มๆมาแล้วกันเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะผมไม่สามารถรีวิวหมดได้นะ ดาบแรกฮะก็จะเป็น damage ที่8ครับ เป็น dark คาตานะเป็นคาตานะ สีน้ำเงินนะครับนี่ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองมาฟันดูครับว่ามันจะแรงแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราลองฟันหมูดู ปึ๊บปึ๊บอ๋อฟันไปปึ๊บมันก็จะแบบเหมือนติดสถานะอะไรสักอย่างนะครับ นี่ฮะประมาณนี้เลย ก็แบบฟันไปก็ติดสถานะนะครับ แล้วก็ต่อไปฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าตีไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะตีไปก็จะแข็งแกร่งครับมีเอฟเฟกต์ แข็งแกร่งแล้วก็ต่อไปฮะเป็นเคียวก็อันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะสำหรับเคียว โอเคต่อไปฮะก็จะเป็นดาบนะ ปึ๊บฟันไปก็จะได้แบบสถานะฮิวครับคือฟันไปก็ได้ฮิวไปฮะ แล้วก็ต่อไปฮะ ปึ๊บ อันนี้ก็ไม่ได้อะไรนะครับ เป็นเหมือนตีสูตรปะ นะก็สามารถแบบ ยิงออกไปได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นดาบนะครับ ปึ๊บฟันไปก็ได้สถานะแข็งแกร่งนะครับ ปึ๊บนี่ฮะ ประมาณนี้เลย อันนี้ต่อไปมันก็เหมือนแบบ เหมือนอันเมื่อกี้เลยครับเหมือนตีสูตรอะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแล้วนี่ล่ะปึ๊บ เฮ้ยใช้เหมือนมันเหมือนจะมี skill อะไรสักอย่างนะครับ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ แล้วเนี่ย ปึ๊บ ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมาครับ ก็จะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับอาวุธนะครับคือเพิ่มมาเยอะมากเลยนะฮะแต่ว่า ผมจะรีวิวคร่าวๆก็พอนะฮะก็มันจะเพิ่มหน้ากากเข้ามานะครับเป็นหน้ากากพวก monster ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับอันแรกก็จะเป็นวัวนะครับวัวเห็ดเวลาเราใส่ก็จะประมาณนี้นะครับนี่ก็ค่อนข้างที่จะเท่นะต่อไปฮะก็จะเป็น piglin ครับนี่ประมาณนี้นะ ต่อไปฮะก็จะเป็นปลาปักเป้านะครับ เนี่ยประมาณนี้เลย แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นสตีฟเราไม่รู้ว่าเราจะใส่ทำไมนะ เราเอา skin มาก็ได้นะ ก็จะเป็นหน้ากากสตีฟนะครับ ต่อไปฮะก็จะเป็นของเวกนะครับ นี่ แล้วก็เป็นของวิลเลเจอร์ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็จะเป็น Wither Skeleton ครับ แล้วก็เป็น Woody Cow Mark ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะฮะในตัวนี้ แล้วก็เป็นฮักนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหน้ากากนะครับ คือ ก็ทำมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูอะไรต่อดีนะ คือของมันมีเยอะมากเลยครับดู มีเยอะจริงๆนะ เนี่ยฮะก็จะมีพวก เป็นผลไม้นะครับ นี่เป็นส้ม นะฮะ เป็นลูกแพรนะครับ ก็จะมีแอปเปิล diamond ด้วยนะ ก็มีโอริโอเหรอ ใช่โอริโอ ก็นี่ฮะอาวุธดูดิ อาวุธมีเยอะมากเลยนะครับ ที่ผมไม่ได้รีวิวนะครับ นี่ ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูไข่เดี๋ยวนะครับ คือไข่เพิ่มมาเยอะมากนะครับ ไข่นะฮะดู เดี๋ยวมาดูช่องนี้ครับ ปึ๊บ นี่ฮะ เยอะจริงๆนะครับ นี่ ส่วนในพวกที่มันเป็น หน้าตาอเล็กก็คือตุ๊กตานั่นเองครับ เนี่ยวางไปก็จะเป็นตุ๊กตาประมาณนี้เลย ตัวเล็กๆนะฮะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตุ๊กตาอะไรครับ เป็นคนสร้างหรือเปล่านะ เนี่ย นี่ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตุ๊กตา คือ ก็ทำรายละเอียดมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ โอเคครับ ก็มาดูตัวแรกนะครับ คือตัวแรกก็จะเป็นสตีฟนั่นเองครับ นี่ ก็จะเป็นสตีฟแบบเหมือนแบบเป็นแบบ <laughs> ยังไงก็ไม่รู้ครับ ดูท่าทาง คือแบบเหมือนจะเต้นไปนะครับ เหมือนเป็น อ๋อ ผมรู้ละ เป็นสตีฟเวอร์ชันแรกนะครับใน Minecraft นะครับ สตีฟในเวอร์ชันแรก Minecraft ที่เพิ่มเข้ามาก็จะแบบไม่มีท่าทางครับ ก็จะแบบเต้นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ เขาเพิ่มเข้ามาเลยนะ ต่อไปนะก็จะเป็นบอสครับ นี่บอสตัวใหญ่มากครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบสี ทองด้วยนะครับ และเลือดก็น่าจะเยอะมากเลยนะ เนี่ยหน้าตาบอสก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น piglin แบบ ถือขวานนะครับ ขวานทองเลยนะ ประมาณนี้เลยครับ โอ้แบบเท่มากเลยอะดู piglin ขวานทองครับ คือท่าทางแอนิเมชันเขาก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ โอเค ต่อไปฮะก็จะเป็น ตัวอะไรอะ มันคือตัวอะไรอะผมก็ไม่รู้นะครับ โอเค ต่อไปเลย ก็จะเป็นซอมบี้ใต้น้ำแต่ว่าเป็นถือแบบตีสูตรแบบสีชมพูนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวใหญ่ๆมากเลยนะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นซอมบี้น้ำแข็งหรือเปล่านะครับ เนี่ยดูแอนิเมชันการเดินครับ ก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็น ตัวอะไรอะผมไม่แน่ใจใส่ชุดแบบเหมือนซานตาคลอสด้วยนะครับ แล้วก็ถือขวานนะครับ ครับก็มาดูตัวต่อไปนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูฮะจะเป็นตัวอะไรฮะ อันนี้เหมือนจะเป็นพ่อมดหรือเปล่านะ ผมไม่แน่ใจถือสมุดด้วยนะ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ตัวต่อไปก็จะเป็นเหมือนวัวนะ เป็นวัวแบบหน้าตาแปลกๆนะครับ โอเค ตัวต่อไปฮะก็จะเป็นหอยทากนะครับ นี่ฮะหอยทาก แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นซอมบี้ครับแต่ว่าซอมบี้ตัวนี้ก็จะเป็นแอนิเมชันอีกแบบหนึ่งครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตัวต่อไปฮะก็จะเป็น เป็นตัวอะไรอะเหมือนหุ่นยนต์อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะตัวต่อไปฮะก็จะเป็นกระต่ายนั่นเองครับกระต่ายนี่คือไม่ใช่กระต่ายธรรมดานะครับถึงจะตัวเล็กๆนะฮะแต่ว่าผมบอกเลยนะว่า damage นี่แรงมากๆเลยนะครับนี่ เห็นตัวอย่างนี้คือโจมตีแรงมากครับโอเคตัวต่อไปฮะก็จะเป็น น่าจะเป็น พ่อมดปะ หรือว่า นะฮะเห็นดูมันโจมตีคือแรงมากเลยนะดู เห็นไหม โคตรแรงอ่ะแต่ว่านี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ นักมายากลหรือเปล่ามันหายตัวได้ด้วยอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นซอมบี้นะครับนี่ใส่เกราะด้วยนะก็จะถือดาบด้วยนะ ดาบเหมือนจะ enchant ด้วยหรือเปล่านะคือมันเรืองแสงอะ โอเคตัวต่อไปฮะก็จะเป็น อันนี้จะเป็นเหมือน skeleton แบบใส่เกราะแล้วก็จะมีดาบครับดูดิ คือเท่มากเลยนะตัวนี้ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับก็มาดูเซตสุดท้ายนะครับก็ผมก็จะรีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะ โอเคก็ตัวแรกฮะก็จะเป็น skeleton นะครับ skeleton แบบถือมีดนะ นี่แล้วก็ใส่เกราะนะครับ ก็แอนิเมชันก็จะประมาณนี้เลยฮะก็ยืนแบบเท่ๆเลยนะฮะ แล้วก็ต่อไปฮะก็จะเป็นบอสนะครับอุ้ยบอสตัวนี้ตัวใหญ่มากฮะ นี่ก็จะออกสีแดงๆนะครับ แล้วก็ต่อไปนะอ้าวอันนี้เหมือนจะวางไม่ได้เอ้ย อันนี้ก็บอสเช่นกันนะอุ้ยมันเหมือนเป็นต้นไม้นะครับ นี่ก็ชื่อก็บอกครับ jungle นะครับก็จะเป็น บอสประมาณนี้เลย แล้วก็ตัวต่อไปฮะก็จะเป็น มันคือตัวอะไรอ่ะผมไม่รู้จักนะว่ามันเป็นตัวอะไร โอเคตัวต่อไปฮะก็จะเป็น Enderman ครับแต่ว่า Enderman แบบมีหลายตามากเลยด้วยดวงตาเต็มตัวเลย ก็จะเป็น skeleton ครับเอ้ยแล้วนั่งทำไมเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันมีชีวิตหรือเปล่านะเหมือนจะเป็นรูปปั้นหรือเปล่านะ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นกระต่ายอุ้ยตัวเดิมเลย แล้วก็นี่ก็จะเป็นบอสนะครับอุ้ย เป็น Enderman แบบ มี Ender Pearl ตรงตาด้วยนะ Eye of Ender เปล่าตรงตา ประมาณนี้ฮะ เฮ้ยน่ากลัวมากครับตัวใหญ่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะก็จะเป็น <laughs> ตัวอะไรมันคือตัวอะไรเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าคือตัวอะไรนะฮะ คือผมไม่เคยเห็นนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ add-on นี้ฮะ ก็เพิ่มของมาเยอะมากๆเลยครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้แล้วกัน